นะครับของของผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องหานะครับ ในการดำเนินงานผมก็คงต้องทำตามเหมือนอย่างตอนที่มาตรวจสอบเรื่องกรณีผู้ต้องหาในเรือนจำ นะฮะ ที่หลัง สิบเก้า พฤษภาคมฮะ ว่าเราก็คงต้องตรวจสอบดูข้อมูลข้อเท็จจริงให้รอบด้านในช่วงนั้นเราก็ต้องถึงกับเดินทาง ดูทั้ง สิบห้า สิบหก เรือนจำนะฮะที่อีสานที่กรุงเทพแล้วก็ที่ที่ภาคเหนือหมายถึงเราเองในฐานะกรรมการสิทธิ์ต้องขอข้อมูลในกรณีคุณสมยศเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องมาดูนะฮะในเรื่องของสิทธิที่เขาควรจะได้รับอย่างเช่นสิทธิในเรื่องการประกันตัวนะฮะสิทธิในเรื่องของการที่เขาเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการทางยุติธรรมเป็นต้น ซึ่งอันนี้ก็คงจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะหลายส่วน คงต้องขอดูเอกสารของคุณสมยศเองนะฮะในเรื่องของช่วงตั้งแต่ที่มีการออกหมายเรียกเมื่อเดือนมกราคม นะครับแล้วก็ <coughs> ส่วนที่มีการจับกุมตัวนะฮะ ในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นระยะห่างพอสมควรนะครับกับข้อกล่าวหาของทาง ดี เอส ไอ ครับ
แต่ตอนนี้ในภาพรวมสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็ ถ้าในฐานะ กรรมการสิทธิ์และผมเองดูแลเรื่องของสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง เราเองก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่อ่อนไหว แล้วก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ในสังคมไทยในช่วงขณะนี้ฮะ นะฮะที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความรุนแรง บวกกับเรื่องของการเลือกตั้งในขณะนี้ด้วย นะฮะเพราะฉะนั้น ขณะนี้รัฐบาลเองได้มีเจตจำนงในการยุบสภา และคืนอำนาจให้กับประชาชนแต่เราก็ต้องมาดูนะฮะในฐานะกรรมการสิทธิ์ว่า มีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะมีส่วนทำให้สังคมไทยถลำลงไปสู่ในเรื่องของความขัดแย้งและความรุนแรง นะนั่นหมายความว่าในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองในเรื่องของเอ่อการรัฐประหารการใช้อำนาจทางทหารที่อยู่นอก ระบบตรงนี้มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวทั้งสิ้นในเรื่องของการที่จะนำไปสู่ความรุนแรง ในช่วงเลือกตั้งนี้ครับ ซึ่งในทางปฏิบัติผมเองก็คงจะต้องเอ่อมาในเรื่องของการที่จะ ระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนแล้วก็หามาตรการ